ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเผ่านะครับในเกม Grand Piece ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามีคนสอบถามมาเยอะมากนะครับว่าเผ่านี้เผ่านี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็จะมาทำในคลิปนี้เลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับเผ่าที่หนึ่งนะครับผมก็คือมนุษย์นั่นเองนะครับผมมนุษย์นะครับเป็นเผ่าเริ่มต้นของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับอย่างที่ทุกคนเคยเปิดมาเจอว่าตัวเองได้เผ่ามนุษย์อะไรอย่างนี้นะครับก็มันไม่มีอะไรนะครับเผ่ามนุษย์ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับผมสองนะครับผมเผ่าสกายเปียนหรือเผ่าสกายเปียนั่นเองนะครับผมสกายเปียนะครับเป็นเผ่าที่มีปีกนางฟ้าอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งในคลิปผมเคยสอนไปแล้วนะครับวิธีบินนะครับสามารถไปหาดูได้นะครับเผ่าสกายเปียนะครับจะมีปีกแล้วก็ลด damage การตกจากที่สูงได้นั่นเองนะครับถ้าเราถ้าเราใช้ปีกนะครับเป็นนะครับแล้วทำยังไงให้บินเร็วบินช้าใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับระยะกระโดดเรานะครับเราโดดมาจากที่สูงมากแค่ไหนนะครับเราจะเร็วมากเท่านั้นนะครับเราตกจากเราตกกับที่สั้นๆแล้วเราปล่อยกลางปีกมันก็จะตกแบบช้าๆมาให้นะครับก็จะเป็นทำนองนี้นะครับการใช้สกายเปียนะครับผม แล้วก็สามนะครับ Fishman นะครับก็คือเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเองนะครับเผ่ามนุษย์เงือกนั้นครับจะมีลักษณะเด่นของเขาอยู่นะครับก็คือตัวสีขาวสีเขียวสีแดงหรือเป็นสีต่างๆนะครับแล้วก็จะมีรูปลักษณ์ที่มีครีบมีหนวดหมึกอยู่ข้างๆแขนนะครับมีมีเหงือกอยู่ตรงแก้มอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีครีบอยู่ที่หูกับหัวอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครมีก็น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นยังไงนะครับเผ่า Fishman นะครับสามารถว่ายใต้น้ำได้นานถึงสองนาทีนะครับแล้วก็ว่ายเร็วขึ้นด้วยนะครับแต่ต้องไม่มีผลปีศาจนะสำหรับใครนะครับที่ใช้ Fishman และอยากดำน้ำนานๆนะครับสามารถต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับส่วนคนที่มีผลปีศาจนะครับก็สามารถเป็น Fishman ได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ผลปีศาจเดินบนน้ำลาวาหรือน้ำแข็งนะครับก็ถ้าตกน้ำก็จะไม่ตายนะแต่ถ้าจมน้ำคือตายเหมือนเดิมนะครับผมแค่เราห้ามเอาหัวมุดน้ำนะครับเผ่า Fishman ที่ใช้ผลปีศาจไม่งั้นจะจมน้ำตายนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเรียนวิชาคาราเต้ได้นั่นเองนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนเรียนนะครับเพราะมันทำมามันสู้โลคุกับขาดำไม่ได้นะครับผมแล้วก็เผ่ามิงนั่นเองนะครับเป็นเผ่าที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือน Fishman นะแต่ว่ามันดูดีในหลายๆด้านนะครับเพราะว่ามีรูปลักษณ์ที่เป็นแบบเนี้ยแบบที่ผมเป็นอยู่นะครับก็จะมีเขามีหูกระต่ายมีหูแมวมีหางแมวมีหางกระต่ายอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งความสามารถของเผ่ามิงนี่ครับผมเขาจะบวก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ มานาให้เราเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราได้มานะนี่ อันนี้คือ stat เริ่มต้นของผมนะครับอันนี้คือเลือดที่ใส่ของทั้งหมดแล้วก็มี mana เพิ่มมานะครับนิดนึงนะปกติถ้าเป็นเวลตันจะได้ห้าร้อยสี่สิบป่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมได้เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ passive skill ติดตัวมาคือตีติดตันนั่นเองนะครับผมเป็นตีแบบตีตีติดเป็นสายฟ้าแบบจี๊ดจี๊ดอะแบบมันจะติดตันสักวิสองวินะครับประมาณวิหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า วิประมาณนั้นครับผมแล้วก็สามารถเรียนวิชาหมัดอิเล็กโตนะครับสามารถเรียนวิชาหมัดอิเล็กโตได้นั่นเองนะครับผมก็เคยมีรีวิวไปแล้วนะครับในสมัยนู่นนะครับสมัยยังหนุ่มๆอยู่นะครับ <laughs> สามารถไปหารับชมกันได้นะครับแล้วก็ มี confirm มาแล้วนะครับว่าอัปเดต ห้า นี้นะครับจะมีเผ่าไซบอร์กมานั่นเองนะครับผมเตรียมตัวสุ่มกันได้เลยนะครับแต่ยังไม่มีข่าวหลุดนะครับว่าไม่ยังยังยังไม่มีภาพหลุดนะครับมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเผ่าเผ่าไซบอร์กนะครับผมก็การแนะนำเผ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ
ああ夢のファンタジア、時々音符に乗せてね。